มา มามา
อ๋อปอ
สวัสดีครับ
นายอำเภอแล้ว
แล้วก็ที่เห็นภาพตามข่าวเนี่ยก็จะเป็นในแนวจุดนี้ค่ะ ที่เป็นเกิดในช่วงเย็น ซึ่งเราก็ก็เลยเป็นว่าเมื่อวานนี้กระแสลมค่อนข้างแรง แล้วก็ บางส่วนมีไผ่ตายขุยค่ะ เราก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาเพื่อทำการวางแผนใหม่ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้วางแผนแบบนี้ค่ะ ก็คือมีชุดในแนวที่หนึ่งแนวแบบนี้ก็คือทำการเฉาะแล้วก็ทำแนว เราเพื่อป้องกันที่จะเกิดความเสียหายเพิ่มขึ้น เราได้วางแผนที่จะทำแนวตรงนี้เป็นแนวที่สองด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันไฟไม่ให้ไฟเนี่ยลุกลามไปในพื้นที่ที่เป็นแปลงได้เปลี่ยนแผนที่จะดำเนินการไปทาง แนวที่สามแทนค่ะ
เพิ่มไปอีกแนวหนึ่ง
หนึ่งก็เป็นทาง ไซโยกค่ะ ทางฝั่งนี้ทางอำเภอไซโยกฝั่งนี้แล้วก็ คือเราบริหารจัดการลึกเข้าไปอีกยิ่งเรา บริหารจัดการ ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือ ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ก็คือคอยลาดตระเวนป้องกันไฟ
ให้ผม แจ้งเบาะแสแค่สามพันนะ
ค่ะ ค่ะ ทราบค่ะ
จับสักลาย
อยากมากเลยค่ะ
ไม่เข็ดๆนะพี่ โทษอุทยานหนักด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะกลับขอบคุณ
ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกมา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ค่ะกลับขอบคุณค่ะ
ผู้ช่วยแล้วไม่ใช่รอง
ภูเขา